วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าเมาส์จากต่างดาวเป็นเมาส์ของ Alienware นะครับในรุ่น หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เมาส์ไร้สายดีแค่ไหน ไปดู อ่ะวันนี้นะครับผมมาเอาใจสำหรับคอเกมสายโหดสาย extreme กันบ้างนะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะมีรีวิวอุปกรณ์ของทาง Alienware นะครับ โดยเป็นหลักเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าจอ Dell Alienware นั่นเองนะครับ ก็จะมีจอสเปคเทพ จอสเปคโหดแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่วันนี้ครับทาง Dell ประเทศไทยเนี่ยเขาได้นำตัว gaming นะครับอุปกรณ์ Gaming Gear จากทาง Alienware เนี่ยนำเข้ามาขายแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้รับมานะครับจะเป็นตัว Mouse Alienware นี่เป็นในรุ่น หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเมาส์แบบมีสายแล้วก็สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ โดยการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยเขาใช้ได้ถึง สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เรียกได้ว่าชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นอาทิตย์นะครับ แล้วก็แบตอึดยาวนานมาก ตัวของเมาส์เนี่ย fitment ในการจับเท่าที่ผมลองใช้งานเท่าที่ผมลองเล่นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าทำ triple kill ทำ chain killer เนี่ยได้แบบสบายๆนะครับ โดยเมาส์ตัวนี้จุดเด่นเขาอยู่ที่ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ยาวนานนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มือขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยมือผมเป็นคนที่ต้องการเมาส์ตัวใหญ่สักนิดนึง ซึ่งตัวนี้จับถนัดมือแล้วก็เหมาะมือมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวกล่องกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ชื่อย่อเนี่ย Alienware นะครับ มันก็คือของทาง Dell เนี่ยแหละนะครับ ในรุ่น หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบ บาท จนถึง สามพันสิบ บาทนะครับ อยู่ใน range ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างตัวกล่องเนี่ยก็จะมีเขียนไว้นะครับ ตัวเมาส์เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ หมื่นหกพัน DPI นะครับ สามารถปรับโซนสีไฟง่ายๆเนี่ยได้ เจ็ด โซนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ อาร์ จี บี นะครับอยู่ที่ สิบหกจุดแปด ล้านสีด้วยกันนะครับ แล้วก็ควบคุมโดยผ่านตัว Command Center ของทาง Alienware นะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ตัวเดียวเนี่ยสามารถควบคุม control ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับ Ergonomic นะครับ ก็มีการออกแบบตามสรีระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับอะไรต่างๆ ท่าทางพวกนี้นะครับ แล้วก็มี Dual Mode นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งมีสาย แล้วก็ไร้สาย แบตหมดเสียบสายเล่นต่อได้ แบตเต็มถอดใช้ไร้สายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ Adjust Scroll Wheel นะครับ เราสามารถปรับตั้งไอตัว Scroll Mouse ได้นะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สามร้อย ห้าสิบ ชั่วโมงอ่าแกะกล่องออกมาเลยครับ สไลด์ออกมาเราจะเจอกับตัวเมาส์ ซึ่งเมาส์ Alienware ตัวนี้นะครับเขาจะมี สอง สีด้วยกัน เป็นสีขาวตัวนี้แล้วก็สีดำตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวสีขาวละกัน เนื่องจากว่าสีดำมันจะดูพื้นๆธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องอ่ะให้ดูอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนละกันนะครับ อยู่ในกล่องพลาสติกอย่างดี มีตัวกล่องหนึ่งกล่องนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวชุดคู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายนะครับ สาย ยู เอส บี ตัวนี้ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี A นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นเหมือนกับหัว docking นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็น ยู เอส บี A ไปทาง ยู เอส บี C นะครับ ก็เหมือนกับให้เสียบตัวรับสัญญาณวางไว้ใกล้เมาส์ที่สุดเพื่อให้อาการ delay ไม่มีเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเมาส์ไร้สายสมัยนี้อาการ delay ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ใช้งานกันได้แบบจับได้แม่นยำ ตัวเมาส์ครับ เรามาดูเมาส์ตัวนี้กันดีกว่า เมาส์เนี่ยจะเป็นเมาส์แบบสีขาวใสเลยนะครับ สามารถจับได้ทั้งมือขวาและก็มือซ้ายนะครับ เนี่ยถ้าสมมุติใครเป็นคนถนัดซ้ายใช้เมาส์ซ้าย สามารถจับได้ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่คนจะจับเมาส์ซ้ายนะครับ เล่นไม่ได้ก็คือปุ่มสองปุ่มนี้คุณจะไม่สามารถกดได้ เพราะว่ามันไว้สำหรับมือขวา แต่ว่าเมาส์เนี่ยเขาออกแบบดูคล้ายๆเหมือนกับสมมาตรทั้งซ้ายขวาก็คือ สามารถจับขวาก็ได้ สามารถจับซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยมันมีออกแบบพิเศษตรงที่เขามีปีกครับ สามารถบินได้นะครับนี่อ่าบินไม่ขึ้น ก็ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับเขาจะมีปีกรองนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาทำให้สามารถรองรับนิ้วอุ้งมือได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่งโซนนิ้วก้อยตรงนี้นะครับ หรือว่าฝั่งโซนนิ้วโป้งตัวนี้นะครับ ก็จะมีรองรับทำให้เวลาเราลากเมาส์เนี่ยมือเราจะไม่ค่อยสัมผัสกับแผ่นรองเมาส์สักเท่าไหร่ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ จะมีการสัมผัสแค่ตรงโซนที่เป็นตัวข้อมือเท่านั้น ส่วนของตัวมือเนี่ยจะไม่โดนเลยนะครับทำให้การลากเมาส์เนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านล่างครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวปรับ scroll นะครับ สามารถปรับ speed ความเร็วได้ก็มีเบอร์ สอง กับเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเซนเซอร์เมาส์นะครับ ซึ่งมี speed ความเร็วความละเอียดอยู่ที่ หมื่นหกพัน DPI มีตัวปุ่มเปิดปิดครับ สามารถปิดเมาส์นะครับ ใช้เสร็จหรือว่าจะเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้ มันจะมีระบบ standby ทำให้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ รูนี้จะเป็นรูสำหรับเสียบตัว receive mouse นะครับ เขาก็สามารถเก็บไว้ในตัวเมาส์ตรงนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดฝา ไม่จำเป็นต้องรื้ออะไรต่างๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวเมาส์มีโซนไฟ อาร์ จี บี ครับ นี่ด้านขวา หนึ่ง จุด ตรงโลโก้ หนึ่ง จุด ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ ก็จะมี scroll เมาส์ทั่วไป มีปุ่ม backward forward แต่ว่าปุ่มตัวนี้ครับ จะเป็นปุ่มสำหรับการปรับค่า ดี พี ไอ เราสามารถดันลง ดันลง ดันลง ดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้นนะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็น ดี พี ไอ โหมดที่เร็วที่สุด ลดลงมาสีก็จะอ่อนลง ลดลงมา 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 ซึ่งเราสามารถ ปรับแต่งผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวเมาส์ตัวนี้ว่าจะให้ค่า ดี พี ไอ เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวแผ่น feet เมาส์นะครับก็จะมีด้านบนด้านล่างนะครับแผ่นค่อนข้างใหญ่ยาวพอสมควรแล้วก็ในตัวรอบๆเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับการติดตั้งส่วนของสายเมาส์นั่นเองนะครับเราสามารถใช้เป็นเมาส์มีสายก็ได้ไร้สายก็ได้นะครับพูดกันไปเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรลองทดสอบในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปทดลองใช้งานกันนะครับเรามาดูซอฟต์แวร์ของตัว Alienware กันนะครับตอนนี้ผมก็มีเสียบตัวคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเมาส์เราสามารถสับโปรไฟล์ตรงนี้ได้นะครับเขาจะมีหน้า home ที่สามารถ add โปรไฟล์เกมได้นะครับหรือว่าเกมที่ชอบสามารถ add ลง library ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ จะเป็นการปรับเปลี่ยนเมนูแล้วก็พวก ตัว Fusion นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับ manage ค่าพลังงานต่างๆได้นะครับซึ่งหมวดที่เราจะดูเนี่ยก็อยู่ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เราจะปรับไปที่เมาส์นะครับตัวนี้เมาส์ไร้สายนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์บ่งบอกแบตเตอรี่อยู่นะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเมาส์สามารถปรับเปลี่ยนพวกไฟ อาร์ จี บี ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงไฟเราสามารถปรับ static color หรือว่าอยากให้มันเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับหรือว่าในส่วนของ macro ครับเราสามารถตั้งค่า macro reset หรือว่า save profile macro เอาไว้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่า setting ครับเราสามารถปรับค่าต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ double click ที่ให้รวดเร็วหรือว่า scroll mouse นะครับที่เลื่อนช้าเลื่อนลงเร็วขึ้นนะครับหรือว่าปรับโปรไฟล์ ดี พี ไอ ครับอันนี้ ดี พี ไอ หนึ่งแปดร้อย เราสามารถปรับเปลี่ยนโปรไฟล์โดยการใช้ตัวนี้ครับเนี่ยผมแค่ดันตัวนี้ปุ๊บ ดี พี ไอ จะขยับมา step สองนะครับถ้าผมดันอีกทีนึงก็จะมา step สามนะครับซึ่งถ้าสมมติเราอยากถอยเราก็แค่ดึงกลับเข้ามานะครับก็จะมาเป็น ดี พี ไอ สอง แล้วก็ถ้าสมมติผมดึงอีกรอบหนึ่งก็จะเหลือ ดี พี ไอ หนึ่งนะครับเราสามารถเซตทิ้งไว้ได้เลยให้ ดี พี ไอ หนึ่ง เหลือแบบ สี่ร้อย แปดร้อย เท่าไหร่ตามความต้องการนะครับก็แค่ลากเท่านั้นนะครับหรือว่าทำการ calibrate นะครับตัวนี้ก็สามารถ calibrate ตัวเมาส์ได้นะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์เมาส์ผ่านตัวซอฟต์แวร์นี้ได้เลยผมอัปเดตเสร็จเรียบร้อยล่าสุดแล้วนะครับหรือว่าตั้งค่าต่างๆก็มีตามนี้เลยครับถือว่าเป็นเมาส์ gaming อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงดีกว่าว่ายิงโดนหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้าเมาส์ Alienware นะตัว หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เล่น Point Blank กันดูนะครับว่าจะเข้ามือผมขนาดไหนไม่ได้เล่นมานานแล้วมาลองกันเลยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับถ้าสมมุติเราจะเล่นเนี่ยตัว ดี พี ไอ เมาส์เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยถ้าสมมติเนี่ยเร็วเกินไปผมสามารถปรับลดอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ตัวเมาส์ก็จะช้าลงไม่ต้องย่อเกมนะครับอันนี้ถือว่าเหมาะมากสำหรับคนที่เล่นเกมจริงๆนี่เข้ามือละหนึ่งนะครับ มาถึงก็ยิงได้เลยหนึ่งตัวนะครับ สองตัวครับเมาส์ตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆจริงๆมันขึ้นอยู่กับฝีมือผมแหละฝีมือผมมันโหดนะครับเออ นี่มีคนช่วยนะครับ เออ นี่ triple kill โอ้โห เมาส์ตัวนี้ค่อนข้างเข้ามือผม พอสมควรเลยทีเดียว เปลี่ยนกระสุนก่อนนะครับ เอ้ยสามตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็ถือว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะสำหรับคนมือใหญ่นะครับ ผมสามารถจับได้แบบเข้ามือเลยทีเดียว นี่โดนไปอีกหนึ่งนะครับ double kill ครับ เออ triple kill ไม่ติดนะครับ แต่ละคนยศกันโหดทั้งนั้น อีกสักรอบเพื่อความเช็คชัวร์ครับ โอ้โหทำไมมีแต่คนโหดๆมากในห้องนี้ อ่าโดนไปหนึ่งครับ เมาส์ก็เรียกว่าตอบสนองไวตามใจนะครับ แล้วก็พอดีใช้จอตัวที่เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยมันก็เลยแบบ ยิงง่ายนิดนึงนะครับ เรียกว่าเทพอุปกรณ์ครับ เทพทู ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าเมาส์ Alienware หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างถนัดแล้วก็เข้ามือผมมากๆนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยท้ายสุดอุปกรณ์ gaming gear นะครับ มันต้องไปควบคู่ด้วยกัน ถ้าสมมติคุณมีเมาส์เทพนะครับ แต่ว่าตัวหน้าจอหรือว่าพวกคีย์บอร์ดเนี่ยมันตอบสนองได้ไม่ดีก็อาจจะเล่นเกมได้ไม่ลื่นไหลนะครับ วันนี้เนี่ยผมต้องพูดตามตรง ปกติเวลาเรารีวิวเนี่ยผมจะยิงไม่ค่อยโดน แต่วันนี้ยิงโดน อันนี้ต้องขอขอบคุณจอ Alienware ตัวนี้เลย ซึ่งจอตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อัตรา refresh rate ค่อนข้างโหดทำให้แบบเห็นศัตรูได้ค่อนข้างไวนะครับ ก็ใครที่เป็นสาวก Alienware งบหนักอยากจะจัดเต็มนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีแน่นอนเนี่ยก็สามารถไปหาสั่งซื้อกันได้ มีกันครบเซตแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเมาส์คีย์บอร์ด หูฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกันเอาไว้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิด กักตัวอยู่บ้าน สั่งของมาเล่นเกมกันที่บ้านดีกว่าครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเราเองครับ ไม่ต้องไปเพื่อชาติหรอกครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ